สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาเนาะค่ะ เอฟซีแฟนคลับ สู่คู่สู่คนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ มื้อนี้ เอา โทษ ขอโทษ ขออภัยค่ะ กล้องบ่นิ่ง <laughs> แม่ครัวพารวย สวัสดีพี่น้องแต่เช้า เมื่อคืนฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง เมื่อคืนนี่ แม่ครัวสิฟ้าวอัดคลิปให้พี่น้องแล้ว สิไปเบิ่งคันแทนาอีกแล้วมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง สิฟ้าวอัดคลิปให้พี่น้องแต่เช้าแล้วก็สิออกไปนา ฝนตกแฮงบ้านแม่ครัวเมื่อคืนนี่ค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เนี่ย บ่ทันได้รายงานวันเนาะค่ะ วันอาทิตย์ที่ 25 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 25 แล้วอะ อีก 5-6 มื้อก็รัฐบาลไทยแตกแล้ว วันอาทิตย์ 25 เดือน 8 อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังเป็นเดือน 8 อยู่ พ.ศ. 2567 เมื่อคืนนี้แม่ครัวสิเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง อันตอนสิแจ้งดอก แม่ครัวคือฝันว่าแม่ครัวสิไปเที่ยวร้อยเอ็ด อันสิไปเที่ยวหม่องเพิ่นสิออกเลขซ้ำเด้อเดี๋ยวนี้ เมื่อคืนนี่ฝัน บ่แม่นเมื่อคืนแต่แม่ฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมานี่พี่น้อง หูเมียขึ้นมานี่ก็แม่นแจ้ง ฝันว่าไปเที่ยวร้อยเอ็ด เขาเจ้าเอารถบัสมาใส่เอา เมื่อคืนนี่ คนก็ไปหลายหลาย ประกาศไปหลายหลาย บาดนี้ อันแม่ครัวก็ไปนำเขาเจ้า แล้วมีอันผู้หญิงผู้หนึ่งก็สิไปกับลูก แต่ว่าไปบ่ไปดอก ลาวเมาเหล้า ลาวว่าสิไปลงอยู่ในบ้านล่ะ ให้ติดรถไปนำแหน่ ลาวก็ลงเด้ ลาวก็ลงอีหลีอยู่ แต่ว่าแม่ครัวน่ะไปเที่ยวร้อยเอ็ดนำเขาเจ้า คนก็ไปหลาย จักผู้เฒ่าผู้โอ จักคนหนุ่มคนหยัง อันส่วนมากสิมีคนข้าราชการไปเที่ยวเมื่อคืน แม่ครัวฝัน อันบาดนี้เขาโซกันอยู่ในรถ บาดนี้ เขาเจ้าโซกัน อันอีเมาเหล้าละว่า อันเลขออกแล้ว หมู่เจ้าวันได้ยินบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น หมู่เจ้าได้ฟังเลขบ่ หมู่เจ้าสิมัวแต่ไปเที่ยวอยู่นี่บ่พะนะ ว่าจั่งซี้ละมื้อ อันอีนายเมาเหล้าหั้นว่า อันออกตัวใดล่ะ ว่าซั่น แม่ครัวว่า เฮ้ย ล่างกัน 73 ว่าซั่น ล่าง 73 พะนะ บนเด้บัดนี้ บนก็เว้ายากยาก บนก็เว้ายากยาก บ่เว้าดอก ซังเลขออกบ่ม่วนหูพะนะ อันอีนายอันนั้นว่า เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ ไปเบิ่งกันนะเฮาว่าซั่น อันห้ามอันได้เป็นโชคดีมีเงินไปเที่ยวอันร้อยเอ็ดอีหลีเด้เฮาพะนะ ในความคิดของแม่ครัวเว้า แม่ครัวเว้ากับหมู่เขาเจ้า ไปเบิ่งหยังพี่น้องเอ้ย เลขออกตัวเดียวกัน ล่างออกอัน 73 บนออก 37 พะนะ ในความฝันของแม่ครัว แต่ว่าแม่ครัวสิฝันคิวบ่ ฟังไว้ซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฟังไว้ซื่อๆ ดอก ให้เว้าสู่ฟัง เว้าสู่ฟัง <laughs> เอ้า เฮามาเบิ่งกันของไผบัดนี้ เว้าความฝันแล้ว อันพิจารณาไว้ ฟังไว้ซื่อๆ ดอก หาแม่ครัวฝันคิว รอบรุ่นสิได้ว่า เออ แม่ครัวก็ฝันคิวอยู่ตัวนี้สิว่าเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี้ท่ามกลางสายฝนรินปล่อยๆ แม่ครัวได้คุยกันกับคนต่างประเทศ ต่างประเทศไผพี่น้อง ฝั่งพุ้น เพิ่นอยู่ฝั่งลาว ฝั่งพุ้นพี่น้อง เพิ่นอยู่ฝั่งพุ้น คนต่างประเทศเนาะ เพิ่นมาทำงานอยู่ในไทยค่ะพี่น้อง อยู่พานทองชลบุรี เพิ่นก็มาทำงานอยู่นี่หลายปีแล้วเพิ่นว่า บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่ฝั่งต่างประเทศทางพุ้น เพิ่นเบิ่งคลิปแม่ครัว เพิ่นหัวกะเห็น เพิ่นว่า โอ้ย แม่ครัวออกคลิปใกล้สิพอปีแล้ว อัน เอฟซี ว่าซั่นดอก เซียนว่าซั่น โอ้ย อย่าเอิ้นผมเซียนเถาะ ผมอยากอายแม่ครัวว่าซั่น เอาสิอยากอายเฮ็ดหยังว่าซั่น <laughs> ผู้ใดมีตัวเลขแนวทางกับผู้นั้นเป็นเซียนเด้อซั่นดอก <laughs> เอา ฝนรินมื้อวานนี่ตากฝนมาแต่นาพี่น้อง <laughs> อ่ะ อันของไผ เพิ่นว่าแนวทางของเพิ่นนี่ โอ้ คันเดินมายาวอยู่ดีแม่ครัวว่าซั่น เพิ่นว่า แต่ว่าเอาน้อยๆ ย้อนน้อยๆ ซะเนาะ เพราะว่ามันฝนตก มันบ่ค่อยได้ยิน เพิ่นว่า เอา โทรไปยกแรกเพิ่นคากินข้าวยกสอง บ้านแม่ครัวเพิ่นฝนรินปล่อยๆ มาครบบน มาครบบน แม่ครัวสิพาไปเบิ่งมาแบบใด งวดที่แล้วเกือบแตกรางวัลที่ 1 ของเพิ่นพี่น้อง ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันสิออกแบบใด เดี๋ยวแม่ครัวสิไปวงกลมให้เบิ่งพร้อมกัน นี่ค่ะพี่น้อง มาครบบน เซียนพานทองชลบุรี พี่น้อง แม่ครัวสิเรียบเรียงให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด แต่วงกลม เพิ่นว่า งวดวันที่ 16 เอาตั้งแต่ 16 เมษา เพิ่นว่าบ่ต้องเอามาไกลดอก แม่ครัวมันบ่ได้ยิน ฝนตก เพิ่นว่า เลขเพิ่นมาครบบน 876 890 เลขออกตัวใดพี่น้อง เลขออก 690 เลขล่างออก 60 บาดนี้โตเข้าของเพิ่นนี่คือแม่ครัวสิวงกลม 90 นี่ค่ะ แม่ครัวสิวงกลมไว้ตัวเข้าของเพิ่น บาดนี้งวดวันที่ 1 เดือน 6 1 เดือน 6 ของเพิ่นได้มา 987 234 เลขออกตัวใด 93 พี่น้อง 593 เอา ทำ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งไปเทื่อละหน่อยๆ เด้อ แม่ครัวกะย้านแม่ครัวเบิ่งผิดคือกัน วันที่ 16 เดือน 6 ของเพิ่นเด่นมา 109 234 เลขออกตัวใด 504 เอ้า อันนี้เลขล่างออก 42 504 เลขของเพิ่นมาครบบน อ้าว วงผิดละบัด 04 นี่ค่ะพี่น้อง บาดนี้ วันที่ 1 เดือน 7 วันที่ 1 เดือน 7 เพิ่นว่าเลขได้ตัวเก่ากันเด้ เพิ่นว่า เออ แม่นนี่ เพิ่นว่าเลขได้ตัวเก่ากัน 109 234 เพราะว่าตรงๆ กันเลยตัวเดียวกัน เพิ่นว่า เลขออกตัวใดบัดนี้ 503 เลขออก 503 พี่น้อง นี่ เพิ่นว่าได้ตัวเดียวกัน บาดนี้วันที่ 16 เดือน 7 เพิ่นเด่นมาได้ 987 678 รอบนี้เพิ่นว่าผิด เลขออกตัวใด เพิ่นว่าผิดเด้อรอบนี้ เพิ่นว่าผิด อันนี้แม่ครัวลืมลงเลขออก เลขล่างออก 31 31 มา 3 อันนี้ออก 6 69 อันนี้เลขล่างแม่ครัวเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ ดอก อันนี้ 21 แต่ว่าส่วนเข้าล่างเพิ่นว่ามันก็มีจังซี้นะพี่น้อง บาดนี้วันที่ 10 วันที่ 1 เดือน 8 วันที่ 1 เดือน 8 เพิ่นเด่นมา 4 3 2 1 2 3 เลขออกตัวใด 041 เลขล่างออก 46 ตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวสิเรียบเรียงของเซียนพานทองให้เบิ่งเป็นคลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลิปแรกเลขออก 41 นี่ค่ะ ตัวเคียง ตัววงกลมนี่คือแม่ครัววงกลมไว้ให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวที่เข้า ตัวที่เดิน รอบวันที่ 16 เดือน 8 งวดที่ผ่านมาว่างหันบาดนี่ เป็นจังใดพี่น้อง ถืกรางวัลที่ 1 หกตัวเลย ถืกหกตัวเลยของเฮาพี่น้อง เบิ่งแหน่ ผิดแต่ว่าเอา 5 มาใส่วาง 8 เอา 8 มาใส่วาง 5 ป๊าด แม่ครัวว่าคือเฮ็ดเก่งคักแท้แม่ครัวว่า ปัดโธ่ ปัดโธ่ ว่าซั่นดอก เลขออกตัวใดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ 867 เลขล่างออก 28 ปฏิว่าแม่ เมื่อคืนนี่คุยกันเป็นชั่วโมงพี่น้อง เมื่อคืนนี่ เกือบแตกรางวัลที่ 1 ตัวพี่น้อง ถืกเบิดคู่ตูของมาครบบนของเซียนพานทองนี่ ของแม่ครัวผิดยกออก มันเฮ็ด เอาของเซียนพานทองมาให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง แม่ครัวได้คุยกันกับเพิ่นเมื่อคืนนี่ ป๊าดโธ่ ว่าซั่นดอก อันตะกี้ไปอยู่ไส แม่ครัวถามเพิ่นเนาะ แม่ครัวถามเพิ่น แต่ว่าเพิ่นว่าไปอยู่ไสมื้อ โอ้ย ผมหัวแต่เปิดเห็นช่องแม่ครัวพะนะ เพิ่นว่าแหมพี่น้อง บาดนี้รอบนี้เพิ่นว่ามาจังใดบาดนี้ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาครบบน เซียนพานทอง เอา ถืกใจหลายๆ คน พี่น้องเอ้ย บาดนี้ ถืกใจหลายๆ คน วันที่ 1 เดือน 9 พ.ศ. 2567 432 789 พี่น้อง ให้พิจารณาเบิ่งว่าเดินมาจักงวด ที่เว้ากันเมื่อคืน แต่ว่าเพิ่นว่าเดินหลายงวด แต่ว่าแม่ครัวว่าอย่าย้อนหลาย เพราะว่าฝนตกมักสิบ่ได้ยิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวด หลุดไปหนึ่งงวด นี่หลุดไปงวดวันที่ 16 เดือน 7 ของ 67 นี่ค่ะพี่น้อง นี่ หลุดเพิ่นก็ว่าหลุด เดินเพิ่นก็ว่าเดิน แต่ว่ามาครบบน โอ้ อ่ะ ให้พี่น้องเอาพิจารณาไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่ครัวเอามาลงเป็นคลิปแรก คลิปแรก แม่ครัวเอามาลงเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นหัวตากดเห็นช่องแม่ครัวเพิ่นว่า ได้ยินแต่คนเว้าแต่ว่าผมหาจั่งใดก็บ่เห็นเพิ่นว่า เอ้า บาดนี้แม่ครัวก็เลยว่าตะกี้คือบ่เอามา เฮ้ย ผมหาบ่เห็นเพิ่นว่า <laughs> ผมหาช่องแม่ครัวบ่เห็น เอาพี่น้องเห็นแล้วบาดนี้ ได้ตัวเลขแนวทางมาฝากเฮาพร้อม หกตัวมาสองตัว หรือว่ามาสามตัว งวดที่ผ่านมาว่าหั่นเกือบแตกรางวัลที่ 1 ถืกหกตัวแล้วพี่น้อง แต่ว่าจับวางระหว่าง 8 กับ 5 บ่ถืกกัน อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับมาครบบนเซียนพานทองชลบุรี อ่ะ มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ